แมนครับ
ได้แล้วไทยก็ได้ให้
แง่มาแตะโดนไหมครับนี่
ตั้งแต่เราก็
ตั้งแต่มาเศร้าเนี่ย เป็นของสูงเนาะครับนี่เนาะ ปาดถูกขึ้นได้หลายทางน่ะ นี่เฮาแง่เราเอาไปขายใส่เนาะครับนี่
เนี่ยแล้วก็ ขายน้ำบ้านล่ะ
ขายหน้าบ้าน ขายนั่งกิน โอ้ หาของสูง
อันนี้บ่ไหลได้น่ะตอนนี้ไข่ตรงเออถ้าเทียบเต็มที่ก็มี
เนี่ย
อันจังอันกับอันนี้บ่มี เวลานั้นก็เฮ็ดจังซี่
แง่มันมือเลยเนี่ย
จังซี่พอตะเมะ มาเจ็บออก
เนี่ยคือห้างหนึ่ง
เออนี่มันไข่มดดำตัวนั้นมันมันบ่ค่อยดี นะท่านี้เขาก็ถิ่มไปนะมันก็บ่
เอาตัวมันทิ่ม
อ่าถิ่มก่อนยามนั้นเขาก็เอาแป้ง ห้อยอ้อยน้อยๆเพราะมัน นั่น นะ
ซ้ำที่เขาเห็นนี่เจ้าบาทเห็นนี่นี่
โอ้อันนี้มันได้พอ คันนำกันที่สิบบาทซะแล้วนะ
เตี้ย <laughs>
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมือนก็ต้องไปเรียกเอาอีกอยู่
อ๋อเขาต้องเลือกเอาอีก
อ่าตัวดำๆมันนะ ตัวดำมันบ่พอสวยนะต้องเอาตัวขาวๆเรียกออกไปฟัดออกเอาแป้งห้อยจากน้อยแล้วก็
เออ
ตัวที่ได้ก็บ่ธรรมดา
ฟัดออกง่าย เฮ็ดสิละ
ได้หลายมาเลยครับตัวมือหนึ่งนี่
บ่ได้มาแย่ทุกมื้อดอกมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็เรียนมาแย่
ว่างงาน
บ่ ใส่
คันต้องสิ้นได้ แข็งกันนะพวกนี้
เพิ่นก็ขาย
เนี่ย
เพิ่นก็ขายเป็นโลโลละสามร้อย
โลละสามร้อย
จ้า
ที่อยู่เห็นอยู่นี่จักโลนี่
อันนี้ประมาณครึ่งโลนี่แหละ
โอ้ได้แล้วร้อยห้าสิบ
บ่ได้ค่ากับเขาโอ้มีบ่ได้เฮ็ดงาน
พอได้ครับเขา โอ้ดีครับดี ผมเป็นซีเตี
นี่ครับ
เอาไปขายใส่เนาะครับมันนี่
โอ้ยหลายน้ำ
อยู่บ้านละเดี๋ยวนี้ตลาดนัดอยู่บ้านก็หลายอยู่
น้ำบ้านมือครับ
เพิ่นเพิ่นก็หาเงี้ยคือกัน
จ้าเพิ่นเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็บ่ค่อยแย่ดอกเพิ่นก็ขี้คร้านเหมือนกัน
อาศัยว่าเฮาบ่ฮ้อนทนกว่าว่าเขาเจ้าวันเถาะ
จ้า ผู้ใดทนได้กับมาแย่แบบนี้
<laughs>
ต้นเจ็บพุ่นแล้วอีกอ่ะ
บ่ โอ้กัดบ่ครับเนี่ย
กัดครับกัด
มดแดง กัดอยู่ละติ
โอ้หนักเลยกัดนะ
ย่างมาแต่ไสเนี่ยผมเห็นย่างมาแต่ทางพุ่น
นี่ล่ะบ้านก็อยู่ใต้ทางโน้นน่ะข้างโรงงานน้ำตาลนี่ล่ะแล้วก็
ยังส่ง
บ้านนี้หยัง
ก็โน้นตะวัน
น้องสวรรค์ครับ
โอ้บ้านโนนสวรรค์
จ้า
อืม
ว่างงานก็เลยหาเงี้ยไปเพราะได้เอาไปเฮ็ดกินแน่
เฮ็ดกินแหน่ขายแหน่ติ
ขายแน่
ได้ไรก็ขายเนี่ย
เพิ่นได้กินให้แจกพี่แจกน้องไปซั่นละ
เคยได้หลายสุด
บ่อย่างไรก็ได้โล
จักโล
โลสองโล
โลกว่า
ได้อยู่
บ่ได้สองโลอยู่ติ
บ่เคยได้สองโลดอก
สองโลก็อย่าไปละห้างแค่ก็ได้พี่ละครับเป็น
ได้เครื่องกับครูเนี่ย
ครับ
คน
อืม
คน
เอามันมันก็เป็นออกมาก็ยังมันมีแป้งอยู่ในตัวเลย
ก็แป้งนี่แหละนี่เด้
แป้งเขาแป้งเส้นนี่
เอาติ
น่า
โอ้เอาแป้งมาใส่นำ
กันมันกัดครับ
น่าพอตา พอตาโตนหมดแล้วบ่ใหญ่มันไตนะเฮาเอาไว้แต่จังบ่ให้มันไตขึ้นมือซะเอากระแป้งใส่ซะ
เอาแป้งใส่กันนี่ยังครับนี่
กันกันว่าบ่ให้มันไตมาขึ้นมาตาดนะ
กันบ่ให้มัน บ่ให้มันกัดไตขึ้นมือคน
นะ
บ่ให้มันไต่มือมือมือคน
เออไปมันไตมือเอาน้ำกันน่ะลูบไว้นะ
บ่ให้มันไตออกจังซี่
โอ
อืมบัดนี้นี่
้
นะ
เอาแป้งใส่น้ำมาติแป้งนี่ยังแป้งข้าวเจ้าเนี่ยปะ
แป้งอันแป้งข้าวเจ้านะ
โอ้เป็นเคล็ดลับนะผมก็บ่ฮู้เลยนี่
อืม
คันผมไปแหย่อั่นมีแต่อัน
เขาบ่ได้เขาบ่ได้ใส่หลายเขาไฟไฟแมนออกก่อนมันบ่ถือแป้งดอกมันบ่ตายมันแป้งดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ตอนที่มันโตมเป็นพอต้องมาเทเอากองมาเสียมันนี่มันที่ไตมาเต้นมากวดออกเลยบ่นะ
อืม ครับแล้วก็โยนออกไป
เหลือน้อยๆจะค่อยใส่แป้ง
โอ้
เขาเขาว่ามันหางเสียมามันเทียนเป็นมันเสียที่ตายเสียบ่เขาบ่ได้ไปใส่มากมายแบบนั้น
มันสิตาย โอ้เราบ่ได้แบบว่ามาฮอดเขาโบ๊ะลงเลย
เออบ่แม่นบ่แม่นเขาต้องเออมันสิเป็นหมันเขาก็ย่านบ่ได้กินด้วยกัน
มันสิเป็นหมันเนาะ มันมันสิดับแนวว่าซั่นเถาะ เอาไว้ถ้ากินต่อไปอีก
จ้าเขาก็เอาใส่น้อยๆเวลามันไปมันถึงประสานทางแค่นี้ละ
<laughs>
จ้าปะ
สุดยอดเลยครับเอาแล้วผมสิซื้อนี่สิมีถุงใส่ผมบ่นี่
จะเสียอยู่ดิ
เอา
เอาเดี๋ยวเอาเอาจักร้อยหนึ่งนี่เอา
<laughs> เจ็ดร้อยหนึ่งตอนนี้
อืม อืม
แล้วก็บอกเหมือนรถสองร้อยเลย
มีเงินอยู่ร้อยเดียวแม่ติดตัวมานี่ <laughs> ไอ้นะครับมาเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นนั่นแหย่ไข่มดแดงนะครับเด้อนี่พี่น้องเอา
เมื่อสิไปอันสิใส่อันใส่มดดำแยกออก
เป็นวิถีชาวบ้านโดยตรงครับผมขี่รถผ่านตอนผมได้งอกลับขึ้นมาว่าหั่นเห็นยางมานำกันว่าหั่นโอ้เห็นหยังน้อนะก็เลยขี่มาเบิ่ง
ให้ลายๆให้ลายๆ
โอ้คือได้หลายแท้ <laughs> ซื้ออยู่หม่องเลยนี่คันแม่นอันนั่นก็เขาเอิ้นว่าซื้ออยู่ซื้ออยู่แหล่งป๊าดโธ่ขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับผม